อ่าสวัสดีจ้าน้องๆทุกคน ขอยินดีต้อนรับว่าที่ข้าราชการทุกท่านนะ เข้าสู่โครงการสอนฟรี ติวฟรี สอบคณิตศาสตร์นะ สอบเข้ารับราชการ วันนี้เราก้าวมาถึงวันที่ แปดสิบสอง โดยพี่แป้งสอนฟรีทุกวันไม่มีวันหยุด สอนมาได้ แปดสิบสอง วันแล้ว ใครเรียนกับพี่ครบทุกวัน รวมทั้งดูย้อนหลังด้วย พิมพ์เข้ามาหน่อย พิมพ์เข้ามาหน่อย คนเราถ้าทำอะไรซ้ำๆ ยี่สิบเอ็ด วันจะกลายเป็นนิสัย เป็นนิสัย ยี่สิบเอ็ด วันนี่ก็คือหมายกับว่าเราทำได้ ยี่สิบเอ็ด วัน พอเลย ยี่สิบเอ็ด วันไปประมาณ สาม เดือน อันนั้นน่ะคือเป็นนิสัยถาวรของเราแล้ว เป็นวินัยแล้ว เป็นวินัยของเราแล้ว พี่แป้งจะชอบพูดว่าเป็นสันดานดี เราทำให้ได้นะ ตอนนี้ แปดสิบสอง วัน อีก แปด วันก็ได้ เก้าสิบ วันแล้ว ถ้าใครนอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลาได้ แปดสิบสอง วันแล้ว อ้าว หลักการของโครงการนะ หลักการของโครงการทำไมพี่แป้งทำทุกวัน ทำไมทำทุกวัน สิ่งแรกเลย น้องๆจะอยู่ในกลุ่มปิด หรือว่าอยู่กลุ่มติวฟรีนี้ก็ตาม สิ่งแรกเลยที่น้องๆเข้ามาเจอพี่แป้ง ให้ไปนอนให้เป็นเวลา ตื่นให้เป็นเวลา แล้วถ้าตอนนี้มันใกล้สอบ ท้องถิ่นจะสอบประมาณธันวาคม แล้วกพ.สอบมกรา มกรา แล้วครูผู้ช่วย ครูผู้ช่วยก็ข่าวแว่วๆมาแล้วต้นเดือนกุมภา ดังนั้นถ้าหน่วยงานไหนเปิดสอบได้ตอนเนี้ย เขาก็จะเปิดสอบไล่ๆกันเลย เปิดสอบไล่ๆกันเลย ดังนั้นใครที่โดยเฉพาะคนที่สมัครไว้แล้ว คนที่สมัครไว้แล้ว การนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาสำคัญมาก และในช่วงที่เราอ่านหนังสือสอบแบบติวเข้มเนี่ย เราสามารถนอนแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้ เรานอนแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้ ดังนั้นจุดมุ่งหมายในการทำโครงการของพี่ ใช้คำว่าพาน้องอ่าน คือพาน้องอ่านกับปลุกน้องอ่าน คือต้องการให้ทุกคนทำ ทำ การลงมือทำ ถือว่ายากตัดสินใจที่จะลงมือทำ ก้าวแรกยากเสมอ แล้วก้าวต่อไปที่จะก้าวต่อเนื่องจนกว่าจะถึงเป้าหมายก็ยิ่งยากยิ่งกว่า ดังนั้นพี่แป้งก็จะพาพวกเราทุกคนเดินไปสู่เป้าหมายในทุกๆวัน ในทุกๆวัน ดังนั้นสิ่งที่เป็นกติการ่วมกันก็คือ ไปตั้งเวลานอนให้เป็นเวลาตื่นให้เป็นเวลา แล้วน้องๆรุ่นหก รุ่นหกที่สมัครไว้แล้ว เราจะเริ่มเรียนตีห้าวันที่แปด พี่แป้งจะส่งข้อความปลุกเราทั้งในกลุ่มไลน์แล้วก็ในกลุ่มปิดตีสี่ครึ่ง เราต้องตื่นตีสี่ครึ่ง แล้วตีห้าเข้าเรียน เรียนตีห้าถึงหกโมงทุกวันไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุด เรียนตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาเรียนต่อตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ แล้วพี่แป้งให้แนวคิดน้องๆที่จะสอบข้าราชการท้องถิ่น ถ้าใครสมัครทั้งท้องถิ่นทั้งกอพอไว้ ตอนนี้คณิตศาสตร์ถ้าอยู่เรียนกับพี่ ถ้าอยู่เรียนกับพี่คณิตศาสตร์เราน่าจะได้คะแนนไปแล้ว เพราะคณิตศาสตร์ของท้องถิ่นออกประมาณ สิบถึงสิบห้า ข้อ นอกนั้นก็จะเป็นกฎหมาย ในหนึ่งเดือนเนี้ยให้เราไปวางแผน ใครที่จะสอบท้องถิ่นไม่ต้องเข้าไปในรุ่นหกนะ เพราะในรุ่นหกต้องไปนั่งเรียนกับพี่หนึ่งชั่วโมง เป็นคณิตศาสตร์แล้วก็แนวคิด เป็นคณิตศาสตร์แล้วก็แนวคิด แต่แนวคิดพี่แป้งให้เรามาเยอะแล้ว พี่แป้งเรียนมาสอนมาแปดสิบกว่าวันเนี่ย ที่ฟรีที่เพจเนี่ย เอาแนวคิดที่พี่ให้เนี่ย นอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา แล้วถ้าหนึ่งเดือนเราสอบท้องถิ่น เราควรนอนแค่ประมาณสี่ชั่วโมง ที่เหลือนะให้ตื่นมาอ่านหนังสือ แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาดู Live สด ไม่ต้องเข้ามาดู Live สดไปอ่านหนังสือ ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า การกินการนอนแม้กระทั่งการกิน นอนให้น้อยลงกินให้ไว การเตรียมของกินใครเคยทำกับข้าวกินเองก็ไม่ต้องทำนะ สั่งซื้อหรือให้แม่วานให้แม่อะไรทำให้ คือต้องใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้พี่ด้วย ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้พี่แป้งด้วย แบตจะหมด วันนี้เรียนคณิตนะ เรียนคณิตก่อน มีเรื่องจะคุยเยอะแยะ แต่ไม่เป็นไรพี่แป้งสอนทุกวันอยู่แล้ว <laughs> พี่แป้งสอนพวกเราทุกวันอยู่แล้ว คุยได้ตลอดนะ อ่ะ ตอนนี้กอพิเศษ อันนี้กอพิเศษสอบเมื่อปีหกสาม สอบประมาณสิบเก้ากรกฎาคมหกสาม สอบมาแล้ว นี่เป็นข้อสอบจริง นี่เป็นข้อสอบจริง อ่ะ เราทำคณิตก่อนนะวันนี้ เดี๋ยวเราค่อยคุยแนวคิดกัน แนวคิดสำคัญ ถ้าเราคิดถูก เรามีแนวคิดที่ดี เราวางแผนถูก การลงมือทำเราก็จะสำเร็จ เขาบอกว่าถ้าเราคิดดี แผนเราดี แผนเรารอบคอบ เรามีโอกาสชนะไปเกินครึ่งแล้ว แล้วที่เหลือที่จะชนะได้ก็คือการตัดสินใจลงมือทำ แผนจะดีแค่ไหน ถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่สำเร็จ โอเคไหม โอเคไหม ดังนั้นมันต้องสัมพันธ์กัน ทั้งแผนแล้วก็การกระทำ ถ้าไม่มีการวางแผนทำดุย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 ไปก็ไม่มีทางสำเร็จ หรือสำเร็จได้แต่ช้า นึกออกไหมอ่ะ โอเค A บวก B เท่ากับ C ถ้า A และ B เป็นจำนวนคี่ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง <coughs> เขาให้มาเป็นตัวแปร เขาไม่บอกเลขมาเลยว่าเลขไหนเป็นเลขไหน A เป็นเลขอะไร B เป็นเลขอะไร C เป็นเลขอะไร เขาไม่บอกเราเลย เขาไม่บอกเราเลย ทีนี้เราจะทำยังไงดี ตัวช้อยก็เป็นตัวแปรเหมือนกัน อ่ะ ดังนั้นเรามาวิเคราะห์ที่โจทย์ก่อน เรารู้แล้วว่า A A กับ B เป็นเลขคี่ A กับ B เป็นเลขคี่ เรารู้แล้วโจทย์บอก แล้วเท่ากับ C C เป็นเลขอะไร ในโจทย์ C บอกไหม บอกว่า C เป็นเลขอะไรไหม ไม่บอก ดังนั้นเราจะรู้ว่า C เป็นเลขคู่หรือเลขคี่จากใคร ทำไมเราต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นคู่เป็นคี่ เราจะได้ลองแทนค่าดูไง เราจะได้ลองแทนค่าดูว่ามันได้ออกมาเท่าไหร่ ใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า A เป็นคี่ B เป็นคี่ C ยังไม่รู้ เอ๊ะ ลองแทนค่าดูซิ A เป็นคี่ หนึ่งเป็นคี่ใช่ไหม บวก B คือสามก็เป็นคี่ หนึ่งบวกสามได้เท่ากับสี่อ่ะ ลองสักห้าบวกเจ็ด ห้าก็เป็นเลขคี่ เจ็ดก็เป็นเลขคี่ บวกกันได้สิบสองอ่ะ เก้าบวกสิบสาม บวกกันได้ยี่สิบสองอ้าว จากเราสังเกตคี่บวกคี่ได้คู่ คี่บวกคี่ได้คู่ คี่บวกคี่ได้คู่ ลอง ลองตัวอย่างมาตั้งสามตัว เราได้ C เป็น เป็นคู่ใช่ไหมอ้าว ดังนั้นเรารู้แล้วตอนเนี้ย A เป็นจำนวนคี่ B เป็นจำนวนคี่ C เป็นจำนวนคู่ เสร็จแล้วในตัวเลือกตัวไหนเขาให้อะไรเรามา เราก็หาตัวเลขไปแทนค่า เราจะเอาอะไรมาแทนค่าก็ได้นะ ขอให้มันเป็นเลขคี่ ขอให้มันเป็นเลขคี่ ขอให้มันเป็นเลขคู่ โอเคไหม แล้วโจทย์ต้องการไม่จริง ไม่จริงคือที่ไม่ถูกต้อง ที่ไม่ถูกต้อง อ่ะ ดูอันตัวแรกที่อันแรกก่อน สาม ซี ส่วนด้วย สอง บี อ่ะ สาม ซี ส่วนด้วย สอง บี จากที่เราวิเคราะห์ออกมาแล้ว C เป็นคู่ใช่ไหมอ่ะ สาม สมมติเลขคู่ C เราแทนค่าให้เป็นแปด แล้ว สอง B เป็นเลขคี่ อ่ะ ให้ B เป็นสามซะ อ่ะ ให้ B เป็นสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ ตัวเนี้ยเราจะให้เป็นอะไรก็ได้นะ เราลองคาดคะเนดู ส่วนหก ยี่สิบสี่ หารหก ได้เท่ากับ เฮ้ย ได้เท่ากับสี่ ยี่สิบสี่ หารหก ได้เท่ากับสี่ เป็นเลขอะไร เป็นเลขคู่ อ่ะ ลองดูอีกตัวหนึ่ง ลองแทนดูอีกตัวหนึ่ง แทนอย่างนี้เลยได้ไหม สอง สาม อันนี้สามนะ อันนี้เราเห็นเนาะ อ่ะ สามคูณสิบได้สามสิบ สามคูณสองคูณสามได้หกได้เท่ากับห้านะสามสิบหารหกได้เท่ากับห้าอันนี้เลขคู่ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเป็นเลขคู่ C สาม C ส่วน สอง B เป็นเลขคู่ เราได้ทั้งคู่ทั้งคี่ ข้อนี้คือไม่แน่ ไม่แน่อาจจะคู่หรือคี่ก็ได้ เราสังเกตนะ เราทำข้อสอบกอพอ มันจะมีไม่จริง มีจริง แล้วก็ไม่แน่ ไม่แน่อาจจะเกิดได้ตั้งแต่สองเหตุการณ์ขึ้นไป ถูกไหม อาจจะคี่ก็ได้ อาจจะคู่ก็ได้อ่ะข้อนี้ไม่แน่ แต่โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการไม่จริง ใช่ไหม เราก็หาตัวต่อไป หาตัวต่อไป อ่า อันนี้เป็นการเรียน เป็นการอ่าเฉลย พี่แป้งก็จะทำให้ดูทั้งสามอันเลย อ่า อันที่สอง A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง เท่ากับคู่ อ่าเขาบอกว่าตัวเลือกที่สอง A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับเลขคู่ จากที่เราทำไว้แล้ว อ่ะ แล้วก็โจทย์ก็บอกด้วยว่า A กับ B เป็นเลขคี่ใช่ไหม A กับ B เป็นเลขคี่เราก็ลองแทนค่า สมมติเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองบวกกับสามยกกำลังสองอ่ะหนึ่งยกกำลังสองได้เท่ากับหนึ่ง สามยกกำลังสองได้เท่ากับเก้า ได้เท่ากับสิบ ได้เท่ากับสิบ แล้วลองแทนเป็นตัวอื่นสิ เอาเป็นห้ายกกำลังสอง บวกเจ็ดยกกำลังสอง ห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้าบวกเจ็ดยกกำลังสองได้สี่สิบเก้าเท่ากับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดสิบสี่อันนี้เป็นเลขอะไร เป็นเลขคู่ แล้วเขาบอกว่า A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเป็นเลขคู่จริงไหม จริง อ่า จริง ไปดูตัวเลือกที่สาม C ลบ B ยกกำลังสอง เท่ากับเลขคี่อ่ะเขาบอกว่า C ลบ B ยกกำลังสองเป็นเลขคี่ จากที่เราทำไว้ C เป็นคู่ B เป็นคี่ใช่ไหม คู่แล้วก็คี่อ่ะดังนั้นเราก็ลองแทนค่าดู อันนี้มันเป็นคู่ลองแทนค่าดูเราแทนเป็นเลขอะไรก็ได้เราลองแทนดู อ่ะเราแทนให้มันเป็นเลขสองอ่ะถ้าให้มันเป็นเลขสองให้ c เป็นสองเพราะ c เป็นเลขคู่ ใส่วงเล็บไว้ตามที่โจทย์บอก ให้เราพยายามนะถ้ามันมีเลขยกกำลังถ้าเขาใส่วงเล็บเราต้องใส่วงเล็บนะถ้าเราไม่ใส่วงเล็บค่ามันจะเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวพี่แป้งทำตรงนี้ให้ดูแล้วจะบอกว่ามันเปลี่ยนยังไง อ่ะ b เป็นเลขคี่อ่ะสักหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง สองลบหนึ่ง ได้เท่ากับหนึ่งยกกำลังสองได้เท่ากับหนึ่งอ่ะถ้าลองสักห้า ลบสาม ใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยห้าไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นเลขคู่ต้องหก หกลบสามยกกำลังสอง เท่ากับหกลบสามได้ สาม สามยกกำลังสองได้เท่ากับเก้าอ่ะ หกลบสามได้เท่ากับสาม สามยกกำลังสองได้เท่ากับเก้าอันนี้เลขคี่อันนี้เลขคี่เขาบอกว่าได้เลขคี่จริงไหมจริง อันนี้คือคี่อันนี้ก็จริง จริงคือถูกอ่ะอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกเหลือข้อสี่ ข้อสี่ a ลบ b ยกกำลังสองเท่ากับคี่อ่ะ ตัวเลือกเขาบอกว่า a ลบ b ยกกำลังสองเท่ากับคี่เราก็ลองแทนค่า a กับ b เป็นเลขคี่ใช่ไหม เป็นเลขคี่อ่ะ a กับ b เป็นเลขคี่เราก็ลองแทนค่าดูอ่ะแทนค่าดู เป็นเลขคี่อ้าวสาม ลบหนึ่ง ยกกำลังสองสามลบหนึ่งได้ สามลบหนึ่งได้สองยกกำลังสองได้เท่ากับสี่ เอาห้า ลบสาม ได้เท่ากับ สองอ้าวได้สองเหมือนกันเอา เอาเก้าดีกว่าเก้าลบสามได้เท่ากับหกยกกำลังสอง หกยกกำลังสองได้สามสิบหก เลขคู่เลขคู่ แต่เขาบอกว่ามันได้เลขคี่จริงไหมไม่จริงเพราะเราลองแทนค่าออกมาแล้วมันได้เลขคู่โอเคไหมแล้วการ ไอ้ยกกำลังที่พี่แป้งบอกว่าถ้าเขาใส่วงเล็บเราต้องใส่วงเล็บถ้าเขาบอกว่า a ลบ b ยกกำลังสองอันนี้หมายถึงว่า ตัวเนี้ยยกกำลังสองตัวเดียวตัวเนี้ยยกกำลังสองตัวเดียวคือ b ยกกำลังสองแต่ถ้าเขาใส่วงเล็บแบบนี้ปุ๊บเราต้องบริหารจัดการในวงเล็บก่อนทั้งหมดนี้ยกกำลังสองดังนั้นการทำโจทย์คณิตศาสตร์หรือพื้นฐานเกี่ยวกับคณิตศาสตร์วงเล็บสำคัญมาก วงเล็บสำคัญมากถ้าตรงไหนเขาใส่วงเล็บ เราต้องทำในวงเล็บก่อนด้วยแล้วก็ต้องไม่ไม่ไม่หลุดถ้าเขาใส่วงเล็บถ้าเขาไม่ใส่ความหมายมันก็จะเปลี่ยนความหมายมันก็จะเปลี่ยนโอเคไหมอ่ะดังนั้นข้อนี้อันนี้ ไม่จริง ข้อสี่ไม่จริงดังนั้นข้อนี้เราตอบไหนข้อสี่เราได้ไม่จริงข้อสามได้จริงข้อสองได้จริงข้อสามได้ไม่แน่แล้วโจทย์ต้องการไม่จริงดังนั้นไม่จริงคือตรงนี้ ไม่จริง อันนี้จริง อันนี้จริง อันนี้ไม่แน่อ่ะดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดคือข้อที่ไม่จริงคือข้อสี่ไม่จริงเราก็ตอบไม่จริงโอเคไหมอ่ะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วได้คำตอบเรียบร้อยแล้วใครได้ไปสอบรอบที่แล้วบ้าง ใครได้ไปสอบกหกสามบ้าง หรือยังไม่ได้ไปเริ่มสอบเลยยังไม่ได้ไปเริ่มสอบเลยอ่ะตอนนี้มีกพเปิดรับสมัคร คือกพิเศษกพิเศษก็ยังมีหลายคนอยู่ถามว่ากพิเศษคืออะไร กพิเศษก็คือ คนที่สอบผ่านภาคก เอ้ยผ่านภาคขอเรียบร้อยแล้ว คนที่สอบผ่านภาคขอเรียบร้อยแล้ว ถึงจะได้สมัครสอบ แล้วตอนเตรียมตัวไปสมัครสอบทำยังไง จะสอบกพหกอ่ากพิเศษหรือว่ากหกห้าเตรียมเหมือนกันนะ ไม่ต้องส่งเอกสารใดๆ ไปที่สำนักงานกพนะ เป็นการสมัครสอบออนไลน์ เป็นการสมัครสอบออนไลน์ ทุกหน่วยงานเลย เขาให้เราสมัครออนไลน์ แล้วเขาให้เรารับผิดชอบ รับผิดชอบข้อมูลข้อเท็จจริงทุกอย่างที่เรากรอกเข้าไปในใบสมัคร ดังนั้นการสมัครเรา การสมัครเราเนี่ย ต้องกรอกข้อมูลให้ถูกต้องเป็นจริง เป็นกฎหมายอาญานะ แจ้งข้อมูลเท็จ แจ้งข้อมูลเท็จ ถ้าหน่วยงานไหนเขาเอาเรื่องว่าเราแจ้งข้อมูลเท็จ บางคนจะบอกว่าเขาจะตรวจสอบตอนไหนโน่นนี่นั่น เขามีการตรวจสอบอยู่แล้ว ถ้าคุณสอบผ่าน และหลายคนอย่างสมัคร อย่างสมัครถ้าสมมุติว่าบางคนสมัครอาวุธไม่ตรงไปสมัคร แล้วเขาก็ให้สมัครด้วย ให้สมัครด้วยได้ไปสอบด้วย แต่บังเอิญสอบไม่ผ่าน เขาก็ไม่ได้ตรวจสอบไง เขาจะตรวจสอบตอนคุณสอบผ่าน ตอนคุณไปสอบสัมภาษณ์ เขาจะให้คุณเอาเอกสารฉบับจริง พร้อมทั้งซีล็อกไป ไปยื่นเขา ไปยื่นเขา ดังนั้นน่ะ เราอ่ะ อ่ะ ปัก ขอบคุณนะ ปักสมัครคอร์สติวต่อ <laughs> สมัครคอร์สติวต่อนะ ลูกศิษย์ก็น่ารัก น่ารัก ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ อยากสนับสนุนพี่แป้งก็ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณในน้ำใจ สมัครคอร์สติวกับพี่ ตอนนี้พี่ก็เริ่มรับสมัครแล้ว แล้วก็จะปิดแล้วไม่ใช่เริ่ม เพราะถ้าเปิดเรียนพี่แป้งจะไม่รับแล้ว ดังนั้นเรามีโอกาสสมัครสองวันเท่านั้น วันนี้กับวันพรุ่งนี้สำหรับรุ่นหก อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพูดเรื่องเอกสารที่จะนำไปสอบสมัครสอบก่อนนะ ชื่อนามสกุลของเรา เลขบัตรประชาชน ทั้งเลขหน้าแล้วก็เลขหลัง ข้อมูลส่วนตัว เช่นพวกที่อยู่ปัจจุบัน อะไรเงี้ย วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ข้อมูลบุคคลที่สามารถติดต่อได้สะดวก พี่แป้งอยากจะย้ำนะ โทรศัพท์เรา ขอเบอร์ที่ติดต่อได้ โทรศัพท์ผู้ที่สามารถติดต่อได้ก็ขอเบอร์ที่ติดต่อได้ เพราะว่ามันมีหลายครั้ง บางครั้งเขามีการแบบว่าเขาตรวจสอบข้อมูลเรา เขาอยากสอบถามเรา หรือบางทีเราสอบกพเอสอบท้องถิ่นไว้อย่างเงี้ย ของของท้องถิ่นเขาก็ให้กรอกนะเบอร์โทร เขาจะเรียกไปบรรจุ เรียกไปสัมภาษณ์ ติดต่อเราไม่ได้ ทำยังไง ดังนั้นเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะใส่ ควรเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้สะดวก ติดต่อได้ตลอดเวลา คนที่ติดต่อได้สะดวกก็คือน่าจะเป็นคนสนิทเราเป็นพ่อเป็นแม่เรา หรือถ้าเป็นเพื่อนเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนตลอดคนที่อยู่ด้วยกับเราตลอดคนที่ติดต่อเราได้ตลอดอีเมล อีเมลขอเป็น Gmail นะทุกวันนี้เขานิยมใช้ Gmail ถ้าใครยังไม่มีให้ไปทำหรือถ้าใครมีแล้วลืมรหัสอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็ไปเช็ครหัสว่าจำรหัสได้ไหมจำรหัสได้ไหมถ้าจำไม่ได้ก็อาจจะสมัครอีเมลขึ้นมาไว้เพื่อสมัครเพื่อสมัครข้อมูลทั้งหมดที่พี่แป้งไล่มาเนี่ยเราสามารถเตรียมไว้สอบกพหกห้าได้กพหกห้าที่จะสมัครต้นปีต้นปีกุมภาถึงมีนาจะรับสมัครอ่ะเราเตรียมข้อมูลพวกนี้ไว้เลยแล้วเขาก็จะมีบอกว่าให้เราใส่รหัสไว้เวลาเราดูผลสอบพี่แป้งให้เราใช้แนะนำให้เราใช้เลขแปดตัวท้ายของเลขบัตรประชาชนเราเราจะได้จำได้เราจะเอาหน้าหน้าตัวแปด แปดตัวหน้าหรือแปดตัวหลังแล้วแต่แล้วแต่ให้ใช้จากเลขบัตรประชาชนเราเราจะได้จำได้เพราะกว่าจะประกาศผลสอบเราสมัครกุมภาประกาศผลสอบประมาณตุลาเราจำไม่ได้แล้วว่าเราใส่รหัสอะไรไปแต่กอพิเศษประกาศไวนะกอพิเศษประมาณเดือนหนึ่งก็รู้เรื่องแล้ว ก็รู้เรื่องแล้วแต่ว่าเราเดือนหนึ่งเราก็ยังจำไม่ได้ตอนสมัคร แล้วตอนสมัครเราต้องเขียนไว้ด้วยรหัสนะเขียนไว้โน้ตไว้แล้วก็วุฒิการศึกษาสถานที่จบวันจบใบปริญญาอ่ะชื่อปริญญาบัตรแล้วก็เกรดเฉลี่ยชื่อปริญญาบัตรดูที่ใบรับปริญญาบัตรเราอะหรือถ้ายังไม่รู้ว่าชื่อปริญญาบัตรตัวเองคืออะไรก็สอบสอบถามอาจารย์คณะของตัวเองไปว่าชื่อปริญญาบัตรของหนูอะชื่ออะไรอ่ะนึกออกไหมแล้วก็เกรดเฉลี่ยเกรดเฉลี่ยโอเคไหมอันนี้คือเตรียมไว้แต่ปีหกห้าถ้าใครไปสมัครปีหกห้ามันจะมีข้อหนึ่งเพิ่มมาคือคนที่เรียนยังไม่จบ คนที่เรียนยังไม่จบเขาก็จะมีช่องให้กรอกว่ากำลังศึกษาอยู่ เกรดเฉลี่ยก็อาจจะยังไม่ครบปีที่แล้วเขาไม่ได้ให้ใส่เกรดเฉลี่ยคนที่กรอกว่าไม่จบ แต่ปีก่อนๆน่ะคนที่กรอกว่าไม่จบเนี่ยเราเรียนมาสี่เทอม เรียนมาสี่เทอมสามเทอม เราก็ใช้เทอมที่เราเรียนมาแล้วอ่ะบวกกันแล้วก็หารอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ในเจ็ดตัวเนี้ยคนที่จะสมัครกพิเศษ ซึ่งจะเริ่มสมัครวันที่สิบพฤศจิกายนเนี่ย ให้เตรียมข้อมูล แล้วการสมัครเป็นการสมัครผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ต้องเอาเอกสารใดๆไปยื่นแค่กรอกข้อมูลให้เป็นจริงแล้วเขาให้เรารับรองข้อมูลของเราในใบสมัคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาตรวจสอบภายหลัง ถ้าเขาตรวจสอบภายหลังสามารถตีเป็นโมฆะได้เลยถ้าเรา ใส่ข้อมูลไม่เป็นจริง ดังนั้นเรื่องพวกนี้เราต้องเตรียมการ ถ้าใครจะสมัครกพหกห้าก็ต้องเตรียมการทุกอย่างให้ครบ แล้วกรอกใบสมัครต้องตรวจสอบดีๆก่อนค่อยส่งใบสมัคร กรอกใบสมัครเสร็จแล้วต้องตรวจสอบดีๆก่อนค่อยส่งใบสมัคร มีประจำบ่อยทุกปีเลย เบอร์โทรหนูผิด บ้านเลขที่หนูผิด อันนั้นหนูก็ผิดนะใส่ปีการศึกษาผิด หมายถึงว่าเราต้องมีความรอบคอบตอนเรากรอกใบสมัคร ตอนกรอกใบสมัคร โอเคไหมอ่า วันนี้ ได้ความรู้คณิตศาสตร์แล้วก็แนวทางในการสมัครสอบ อ่า วันนี้พิมพ์แค่ อ่า พิมพ์เหมือนเดิมเราแล้วกัน พิมพ์เหมือนเดิมแล้วกัน ขอบคุณครับพี่แป้ง ผมจะตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วสอบเป็นข้าการให้ได้ ขอบคุณค่ะพี่แป้ง หนูจะอ่านหนังสือ ตั้งใจอ่านหนังสือสอบเป็นข้าการให้ได้นะ เราจงเชื่อมั่น อ่า นิว ขอบคุณครับ เราจงเชื่อมั่น อ่า วันนี้พี่แป้งไปเปิดไอ้นั่น มันก็ส่งลิงก์อีกแล้ว <laughs> ข้อความอัตโนมัติ เปิดลิงก์ข้อความอัตโนมัติ อ่า ก่อนจากกันวันนี้ก็พิมพ์เข้ามา แล้วโครงการนี้เป็นโครงการติวฟรี พี่แป้งติวฟรีมา แปดสิบสอง วันแล้ว แล้วก็จะติวต่อไปเรื่อยๆ ใครเตรียมตัวสอบ ใครใกล้จะสอบ ก็เข้ามาเรียนกับพี่ มารับความรู้เกี่ยวกับคณิต แล้วก็แรงบันดาลใจไปได้เลย ไปได้เลยนะ แล้วถ้าใครต้องการเข้าคอร์สรุ่นที่หก พี่แป้งเปิดเดือนละรุ่น เมื่อเปิดเรียนปุ๊บ พี่แป้งจะไม่รับระหว่างรุ่น ถ้าคุณสมัครไม่ทันคุณก็ต้องรอเรียนเดือนหน้า เดือนหน้า แต่ถ้าใครอยากจะเริ่มเรียนวันที่แปดพฤศจิกายนเนี้ย ก็ต้องสมัครภายในวันที่เจ็ด ภายในวันที่เจ็ดนะ โอเคนะ ใครจะเรียนก็พิมพ์รุ่นหกไป พิมพ์รุ่นหกไป ถ้าใครยังไม่พร้อม ก็ไม่เป็นไรนะ เรียนกับพี่ เรียนฟรีที่เพจทุกวัน หกโมงสิบนาทีอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคน สวัสดีจ้ะ